YouTube เกี่ยวกับรถถัง AMX ห้าสิบหก Leclerc ฝรั่งเศส AMX ห้าสิบหก Leclerc เป็นรถถังหลักของฝรั่งเศสที่พัฒนาโดยบริษัท จี ไอ เอ ที Industry ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ Nexter Systems ออกแบบมาให้เป็นยานเกราะต่อสู้ที่ทรงพลังและล้ำสมัย Leclerc ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งวิศวกรรมทหารของฝรั่งเศสและประสิทธิภาพในการรบ เริ่มใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และถูกใช้งานโดยกองทัพฝรั่งเศส รวมถึงประเทศอื่น ๆ อย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รถถังนี้มีจุดเด่นจากความคล่องตัวสูง อำนาจการยิงแรง และเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง จุดเด่นสำคัญของ Leclerc คือระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติซึ่งช่วยลดจำนวนลูกเรือลงเหลือเพียง สาม คนได้แก่ผู้บังคับการคนขับและพลยิงระบบนี้ช่วยลดขนาดและน้ำหนักของรถถัง และยังสามารถบรรจุกระสุนได้อย่างรวดเร็ว ปืนหลักเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบเรียบสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด รวมถึงกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูง มีปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร คู่กับปืนใหญ่และปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ติดตั้งด้านบนสำหรับป้องกันใกล้ตัว ในด้านเกราะ Leclerc ใช้เกราะผสมแบบ modular ที่สามารถเปลี่ยนหรือเสริมได้ตามภารกิจ ซึ่งให้การป้องกันสูงจากกระสุนเจาะเกราะและอาวุธเคมี ระบบป้องกันของรถถังยังรวมถึงเครื่องยิงระเบิดควัน ระบบแจ้งเตือนเลเซอร์ และกล้องถ่ายภาพความร้อนช่วยเพิ่มการมองเห็นและป้องกันจากขีปนาวุธต่อต้านรถถัง รถถัง Leclerc ยังมีความคล่องตัวสูงใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี แปด เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ Hyperbar กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง บนเส้นทางขรุขระแม้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ตัน แต่สามารถเร่งความเร็วและเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมติกขั้นสูง ช่วยให้ขับผ่านภูมิประเทศยากลำบากได้อย่างมั่นคง อีกจุดเด่นของ Leclerc คือระบบควบคุมการยิงและระบบข้อมูลดิจิทัลที่ทันสมัย ซึ่งช่วยให้ลูกเรือสื่อสารกับหน่วยอื่น รับข้อมูลเรียลไทม์และวางแผนการรบได้แม่นยำยิ่งขึ้น ความสามารถในการล่าศัตรูและฆ่าเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน ยิ่งเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ในสนามรบยุคใหม่ กล้องมองกลางวัน กลางคืนและระบบจับความร้อนของ Leclerc ยังถือเป็นระดับชั้นนำช่วยให้ยิงเป้าหมายแม้ในสภาพแสงน้อยหรือมืดสนิท ผู้บังคับการสามารถใช้กล้องพาโนรามาเพื่อควบคุมสนามรบได้รอบด้าน แม้ฝรั่งเศสจะเป็นผู้ใช้งานหลัก แต่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ซื้อ Leclerc กว่า สี่ร้อย คันพร้อมอัปเกรดให้เหมาะกับสภาพทะเลทราย เช่นระบบระบายความร้อนเพิ่มเติมและตัวกรองอากาศพิเศษแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน Leclerc ยังได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เช่นการเพิ่มเกราะระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารที่ทันสมัยรวมถึงการเชื่อมต่อกับโดรนหรือระบบปัญญาประดิษฐ์ในอนาคต โครงการสกอร์เปียนของกองทัพฝรั่งเศส คือหนึ่งในแผนที่รวม Leclerc เข้ากับระบบรบอัจฉริยะอื่นๆ แม้ Leclerc จะมีต้นทุนการผลิตสูงแต่ประสิทธิภาพด้านความเร็วระบบอัตโนมัติและการบูรณาการเทคโนโลยีทำให้เป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในโลก สามารถแข่งขันกับ เอ็ม หนึ่ง Abrams Challenger สอง และ Leopard สอง ได้อย่างสมศักดิ์ศรี นี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ AMX 56 Leclerc รถถังที่ทรงพลังและทันสมัยจากฝรั่งเศส หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากดูรีวิวเทคโนโลยีการทหารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง Sky to Road Art Start เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมครับ